ครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่องบักข้าวปลาย แชแนล ด้วยครับผมมือนี้ บ่ได้ลงคลิปหลายมือมาเลี้ยง ควายอยู่ไฮนาครับหนีโควิดครับผม มือนี้ก็สิพามาเบิ่ง รังนกจอกป่าครับผมมีไผเคยเห็นบ่นี่ รังนกจอกป่าเห็นบ่ กล้องก็คือบ่โฟกัสนี่เอา นี่ครับมันเป็นรังแบบว่ามันเอาน้ำลายมันแตะ กับ หญ้าแห้ง นี่รัง มันหล่น เอามันคือบ่โฟกัสเอา นี่ครับ ก็เป็นมัวๆเนาะกล่องนี่เนาะ เป็นจังไดก็กล่องนี่ฮะ <laughs> เห็นบ่ครับรังนกจอกป่าโอ้ย บ่แม่นนกจอกป่าเด้อครับอยู่นั่น หนีก่อน ผมฮู้แล้วเป็นหยังมันคือบ่มาอยู่ แตนลามครับผมแถวนี้ เต็มเลยครับแตนลาม นกจอกป่าบ่มาอยู่เลย ห่างๆหลายห้างครับผม คือว่าโฟกัสอะ นี่มาเลี้ยงควายอยู่พันศาสตร์ครับผม รังนกจอกป่า เขาเจ้าเอาไปประดับเฮียนเขาเจ้าซุ้ม เขาเจ้า นี่เนาะ บ่มีหยังมากครับผมมาลงคลิปพลอยหาย สงสัยครับผมว่าไปไสมาไสเนี่ยมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายได้มือสองมือนี่แหล้วครับ มาเลี้ยงเปลี่ยน ซื่อๆคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์กดแชร์นะครับคลิปอาจจะบ่โดนครับผม ขอลาไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับ